ความพร้อมในการเริ่มต้นใหม่ ความพร้อมในการเริ่มต้นใหม่ มักจะเกิดจากปัจจัยหรือสภาวะที่เอื้ออำนวย ทั้งจากตัวเราเองและสิ่งรอบข้าง สัญญาณของความพร้อม เป้าหมายชัดเจน คุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างแท้จริง และมองเห็นภาพชัดเจนว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้จะพาคุณไปสู่จุดไหน เช่น คุณพร้อมจะเริ่มออกกำลังกาย เพราะคุณเห็นภาพตัวเองมีสุขภาพที่ดีขึ้น หรือพร้อมจะเปลี่ยนงาน เพราะรู้ว่าอาชีพใหม่คือสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน แรงจูงใจที่แข็งแกร่ง คุณมีไฟ มีความกระตือรือร้น อยากลงมือทำอย่างเต็มที่ แรงจูงใจนี้อาจมาจากความไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ การอยากพัฒนาตัวเอง หรือการมองเห็นโอกาสใหม่ ๆ พลังกายและใจพร้อม คุณรู้สึกมีเรี่ยวแรง ไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป มีสภาพจิตใจที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ พร้อมรับมือกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น มีแผนการเบื้องต้น แม้จะไม่ต้องละเอียดสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณมีแนวคิดหรือแผนคร่าวๆ ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร จะทำอะไรเป็นอย่างแรก ซึ่งช่วยลดความกังวลและทำให้รู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น เชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีความเชื่อว่าตัวเองสามารถทำได้ สามารถเรียนรู้และปรับตัวได้ แม้จะไม่เคยทำมาก่อน ยอมรับความเสี่ยงได้ เข้าใจว่าการเริ่มต้นใหม่อาจมีความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอน แต่ก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าและเรียนรู้จากมัน ความไม่พร้อมในการเริ่มต้นใหม่ ความไม่พร้อมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง และมักจะเป็นสัญญาณว่าอาจจะต้องใช้เวลาเตรียมตัว หรือจัดการกับบางอย่างก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าจริง ๆ สัญญาณของความไม่พร้อม เป้าหมายคลุมเครือหรือไม่แน่ใจ คุณอาจยังไม่รู้แน่ชัดว่าอยากเริ่มต้นอะไร หรือทำไปเพื่ออะไร ทำให้รู้สึกสับสนและไม่มีทิศทางที่ชัดเจน ขาดแรงจูงใจ รู้สึกเฉื่อยชา ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะลงมือทำ อาจเป็นเพราะรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่เห็นความสำคัญ หรือกลัวความเปลี่ยนแปลง พลังงานหมดหรือจิตใจไม่พร้อม ร่างกายและจิตใจอาจกำลังอ่อนล้าจากสถานการณ์เดิมๆ หรือมีเรื่องอื่น ๆ ที่ต้องจัดการอยู่ ทำให้ไม่มีพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ ความกลัว กลัวความล้มเหลว กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวว่าจะไม่ดีเท่าเดิม กลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า ขาดข้อมูลหรือแผน ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ทำให้รู้สึกเหมือนหลงทางและไม่กล้าเริ่ม ยึดติดกับความคุ้นเคย แม้สถานการณ์เดิมจะไม่ดีนัก แต่อาจรู้สึกปลอดภัยและคุ้นเคยกับมัน ทำให้ไม่อยากออกจากพื้นที่ที่เคยชิน ผลกระทบจากอดีต เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการเปลี่ยนแปลงในอดีตทำให้ไม่กล้าลองอีกครั้ง จะจัดการกับความไม่พร้อมได้อย่างไรกัน หากคุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม อย่าเพิ่งกดดันตัวเองค่ะ ความไม่พร้อมเป็นโอกาสให้เราได้สำรวจและเตรียมตัวให้ดีขึ้น สำรวจสาเหตุ ลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันยังไม่พร้อม ฉันกลัวอะไร ฉันขาดอะไรไป การระบุสาเหตุจะช่วยให้คุณแก้ปัญหาได้ถูกจุด เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ถ้าเป้าหมายดูยิ่งใหญ่เกินไป ลองแบ่งให้เล็กลงจนรู้สึกว่าง่ายจนแทบไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ เช่น ถ้าอยากวิ่งแต่ไม่พร้อม ก็ให้เริ่มจากใส่รองเท้าวิ่ง หรือเดินแค่ ห้า นาที หาข้อมูลและวางแผน ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการเริ่มต้นให้มากขึ้น วางแผนอย่างละเอียดทีละขั้นตอน เพื่อลดความกังวลจากความไม่รู้ จัดการกับความกลัว ลองเขียนสิ่งที่กลัวออกมาดู แล้วพิจารณาว่าความกลัวนั้นสมเหตุสมผลแค่ไหน หรือมีวิธีรับมืออย่างไร สร้างกำลังใจให้ตัวเอง อาจจะบอกเล่าเป้าหมายให้คนใกล้ชิดฟังเพื่อขอคำปรึกษาและกำลังใจ หรือหาแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของคนอื่น ๆ ดูแลสุขภาพกายและใจ การพักผ่อนให้เพียงพอ การกินอาหารที่มีประโยชน์ และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย จะช่วยให้คุณมีพลังงานและความพร้อมมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกพร้อมหรือไม่พร้อมในตอนนี้ การได้สำรวจความรู้สึกเหล่านี้ เป็นขั้นตอนสำคัญในการทำความเข้าใจตัวเอง และเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวเดินครั้งต่อไปค่ะ เมื่อคุณรับรู้และเข้าใจสัญญาณที่บอกว่า คุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่แล้ว นั่นเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ ตอนนี้ได้เวลาเปลี่ยนความพร้อมให้กลายเป็นการลงมือทำอย่างไร้ขีดจำกัดอย่างไร เพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้จริง เรามาดูวิธีกันนะคะ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายที่ท้าทายแต่เป็นไปได้ และเขียนลงไป แม้จะพร้อมแล้ว แต่การมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือเข็มทิศสำคัญ กำหนดเป้าหมายที่เจาะจงและวัดผลได้ ไม่ใช่แค่อยากผอม แต่เป็นจะลดน้ำหนัก ห้า กิโลกรัมภายใน สอง เดือน หรือจะวิ่งมาราธอนแรกให้ได้ในอีก หก เดือน เขียนเป้าหมายลงไป การเขียนเป้าหมายลงบนกระดาษหรือในสมุดบันทึก เป็นการประกาศเจตนารมณ์กับตัวเอง ทำให้เป้าหมายดูเป็นรูปธรรมมากขึ้น และเพิ่มความมุ่งมั่น แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ เพื่อไม่ให้รู้สึกท่วมท้นเกินไป แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่ทำได้ง่ายขึ้นในแต่ละสัปดาห์ หรือในแต่ละเดือน การพิชิตเป้าหมายย่อยๆ จะสร้างกำลังใจให้คุณไปต่อ สอง. สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมมีผลอย่างมากต่อพฤติกรรมของเรา หากเราอยากทำอะไร ให้จัดสภาพแวดล้อมให้สนับสนุนสิ่งนั้น กำจัดสิ่งรบกวนหรือยะยวน ถ้าอยากกินคลีนก็อย่าซื้อขนมหรือของหวานเข้าบ้าน ถ้าอยากออกกำลังกาย ก็จัดมุมออกกำลังกายที่บ้าน หรือเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ล่วงหน้า สร้างตัวกระตุ้นหรือ trigger ผูกนิสัยใหม่ที่คุณต้องการสร้างเข้ากับกิจวัตรประจำวันที่ทำอยู่แล้ว เช่น หลังแปรงฟันจะวิดพื้น ห้า ครั้ง หรือหลังมื้อเย็นจะออกไปเดิน สามสิบ นาที บอกเป้าหมายกับคนรอบข้าง การบอกเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัว อาจช่วยให้พวกเขาเป็นกำลังใจ สนับสนุน หรือแม้แต่การช่วยควบคุมพฤติกรรมบางอย่างของคุณได้ สาม. เริ่มต้นทันที และก้าวแรกที่เล็กที่สุด อย่ารอความสมบูรณ์แบบ หลายคนมักจะรอให้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์หรือรอให้ทุกอย่างลงตัว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง การเริ่มต้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ก้าวแรกที่เล็กที่สุด ไม่จำเป็นต้องเริ่มอย่างยิ่งใหญ่ ลองทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณในวันนี้ เช่น ถ้าจะเขียนหนังสือก็เริ่มจากเขียนหนึ่งประโยค ถ้าจะวิ่งก็ใส่รองเท้าแล้วเดินออกไปหน้าประตูบ้าน พลังแห่งการเริ่มต้นหรือโมเมนตัม เมื่อคุณได้เริ่มต้นแล้ว ก้าวแรกจะนำไปสู่ก้าวต่อไป และค่อยๆ สร้างแรงส่งให้คุณไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง สี่. ติดตามความก้าวหน้าและฉลองความสำเร็จ จดบันทึกหรือทำเครื่องหมาย ใช้สมุด planner หรือแอปพลิเคชัน เพื่อบันทึกว่าในแต่ละวันคุณทำอะไรไปแล้วบ้าง หรือทำตามแผนได้แค่ไหน การเห็นความก้าวหน้าด้วยตาตัวเองเป็นแรงกระตุ้นชั้นดี ฉลองความสำเร็จเล็กๆ เมื่อทำได้ตามเป้าหมายย่อยๆ หรือมีความคืบหน้าอย่างชัดเจน ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ใช่การทำลายเป้าหมายหลัก เช่น ซื้อของที่อยากได้เล็กน้อย พักผ่อนดูหนังที่ชอบ หรือไปเที่ยวในสถานที่ใกล้ๆ การให้รางวัลจะช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสุข และอยากทำต่อไป ห้า. รับมือกับความท้าทายและความผิดพลาด การเดินทางย่อมมีอุปสรรค อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ มาหยุดยั้งคุณ ยอมรับและให้อภัยตัวเอง หากมีบางวันที่คุณทำไม่ได้ตามแผน ไม่เป็นไรค่ะ เป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ จงให้อภัยตัวเอง และจงจำไว้ว่า พรุ่งนี้คือโอกาสใหม่เสมอ เรียนรู้จากความผิดพลาด วิเคราะห์ว่าทำไมถึงพลาด แล้วหาทางปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไป กลับมาให้เร็วที่สุด หากหลุดไปจากเส้นทาง พยายามกลับมาทำตามแผนให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยให้การหยุดพักเพียงวันเดียวกลายเป็นหลายวันหรือหลายสัปดาห์ ที่สำคัญ อย่าสนใจคำพูดบั่นทอนใจไม่ว่าจะเป็นจากคนอื่น หรือจากตัวเองขอคัสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ลงมือทำแต่ต้องเจอกับอุปสรรคจนทำให้เราท้อใจ เป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ ที่เราจะมีเป้าหมายแล้วเจออุปสรรคระหว่างทาง หลายคนก็เคยรู้สึกท้อแท้เหมือนกัน แต่มีหลายวิธีที่คุณจะใช้รับมือกับมันได้ เพื่อให้เดินหน้าต่อไปโดยไม่ท้อใจค่ะ หนึ่ง. ปรับมุมมองต่ออุปสรรค ลองมองว่าอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่ตัวขัดขวาง อุปสรรคเหมือนบททดสอบที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การก้าวข้ามอุปสรรคได้จะทำให้คุณภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และเห็นว่าคุณมีความสามารถมากแค่ไหน สอง. แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ เมื่อเป้าหมายดูยิ่งใหญ่และยาก อาจทำให้รู้สึกท้อได้ง่าย